ตอนนี้ให้มีอาเช็คอินก่อนนะคะทุกคน มีอากำลังจะเช็คอินอยู่นะคะ เช็คอินที่ ไร่ผักกาดนะคะ โอ้ยลูกมันขี้นะ มาอุ้มไปตรงนั้นให้นะ โอ้มันขี้หมามีอาไปดมขี้หมาทำไม มีอาแดดหายอีกแล้ว ตอนนี้มีอาอยู่ที่ไร่ผักกาดได้ดอกกระหล่ำนะคะทุกคน ไร่ดอกกระหล่ำสวยเลย ยามาทางนี้ค่ะ ไปทางไหนต่อ อ๋อสำรวจไป วันนี้มีอามาทำหน้าที่ สำรวจหา ดอกกระหล่ำนะคะ ยุงไหนยุงไหน นี่ไงมีอานี่มีอานี่ปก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 นี่ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนคะ เดินมาหามามีเดินมาหามามี ไปไหนคะไปไหนคะ ชาวสวนผักกระหล่ำไปไหนไปไหน
มา
ยาไปแล้ว หนีมามีไปแล้ว